คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ด Channel คลิปนี้แอดก็มีเลขเด็ดมาฝากท่านผู้ชมอีกแล้วนะครับก็เป็นเลขเด็ดจากหนังสือไอ้ไข่วัดเจดีย์งวด 16 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับเราไปดูกันเลยนะครับไม่ให้เสียเวลานะครับว่าจะมีเลขเด็ดอะไรกันบ้างนะครับ มากันแล้วครับงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2564 มีทั้งชุด 3 ตัวแล้วก็ชุด 2 ตัวแล้วก็เลขเด่นนะครับเลขเด่นงวดนี้นะครับให้เด่น 4 แล้วก็เด่น 8 มานะครับ และชุด 3 ตัวได้แก่ 742 743 647 948 637 582 287 823 438 439 ครับชุด 3 ตัวนะครับส่วนชุด 2 ตัวได้แก่ 42 43 47 48 37 82 87 23 38 39 ครับระวังเบิ้ลหาม 7 4 4 4 4 2 8 8 และก็ 88 ครับเลขเด็ดจากหนังสือไอ้ไข่วัดเจดีย์ครับท่านผู้ชมครับมีชุด 2 ตัว 3 ตัวนะครับท่านผู้ชมชอบชุดไหนก็จัดวางได้เลยนะครับชอบชุด 3 ตัว 6 ประตูยิ่งดีนะครับกันพลาดครับชุด 2 ตัวกลับหน้ากลับหลังบนล่างกันได้เลยนะครับแอดก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมท้ายนี้แอดก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมท่านจงโชคดีมีชัยไปกับเลขไอ้ไข่วัดเจดีย์ทุกท่านทุกๆคนเลยนะครับรักทุกท่านครับขอบคุณครับ